เปียไปเอาวนมา
มาปั่นออกมา
โอเคมีเด็กนำต้องให้เด็กนำก่อน
เด็กนำก่อนเด็ก ไปนุ่นปั่นไปทางนู้นลูกไปเด็กเด็กเด็กชนกันนะเด็ก โอ้โหพี่ปั่นสองล้อหนุนไปเด็กตามไป ปั่นจักรยานก่อนนอนครับ โอ้พี่ซิ่งมากมาเด็กตามมา ระวังชนกันด้วยนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้เด็กไม่มองข้างหน้าเลยเด็กอ่ะ เฮ้ยบนใกล้ใกล้เกินบนใหญ่ๆหน่อย ซิ่งเกินแล้วจิ๋ว <laughs> จิ๋วเบาๆเร็วขึ้นโอ้ยโอ้รู้จักกำเบรก <laughs> เผื่อกำเบรกเป็นไหม
รู้จักกำเบรกอยู่
เก่ง
ปั่นเร็วๆเลย
มันเร็วเกินลูกเดี๋ยวมันหกล้มโอ้ถ้าเบรกมากแรงมันจะล้มได้เธอ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมมามาเด็กมาเบรกเด็กเบรก